กู้นมแม่ยังไงดี ต้องกินน้ำอุ่นไหม หรือโดบยังไงให้นมแม่มา วันนี้มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแอม แพทย์หญิงพรนิภาศรีประเสริฐ กุมารแพทย์จากเพจเรื่องเด็กๆ by หมอแอมค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอยากให้ลูกกินนมแม่ให้นานที่สุด จะได้มีภูมิสู้กับสารพัดโรคในช่วงนี้ได้ แต่ว่าช่วงนี้แม่ก็เครียดเหลือเกิน ยิ่งเครียดยิ่งน้ำนมหด วันนี้ก็เลยเอาวิธีกู้น้ำนมมาฝากแม่ๆกันค่ะสำหรับวิธีการกู้น้ำนมข้อแรกนะคะสำคัญมากค่ะ แต่หลายคนมักจะลืมไปนั่นคือ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ วิธีการดื่มน้ำนะคะ ควรจะต้องดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวันค่ะ ต้องน้ำอุ่นไหม จริงๆได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่น น้ำเย็น น้ำธรรมดา กินได้หมด ขอแค่ปริมาณเพียงพอ พอแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเราดื่มน้ำไม่พอนะคะ นอกจากน้ำนมจะน้อยเนี่ย ยังทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย แล้วก็รู้สึกไม่มีแรง ไม่มีแรง ไม่มีแรงได้ด้วยค่ะ ข้อ สอง คือโดบค่ะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่เอาผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมแม่เนี่ยมาวิจัยดูว่าจะช่วยเพิ่มน้ำนมได้จริงหรือเปล่า ซึ่งผลการวิจัยนะคะ พบว่าในกลุ่มคุณแม่ที่ได้ยาหลอกไปก็คือเป็นยาเปล่าๆ ไม่มีตัวกระตุ้นน้ำนม พบว่าผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ น้ำนมแม่ของกลุ่มนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ในกลุ่มที่ทานผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมนะคะ เมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยพบว่าน้ำนมแม่เนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาก็เลยเอามาดูกันว่าสารสำคัญที่ช่วยเพิ่มน้ำนมได้แก่อะไรบ้าง นั่นคือซาโปนิน ฟลาโวนอยด์ และก็แทนนิน ซึ่งเจ้าสามตัวนี้นะคะ มีกลไกช่วยเพิ่มการหลั่งโปรแลคตินค่ะ และเจ้าตัวฮอร์โมนโปรแลคตินนี่เองค่ะ ที่เป็นฮอร์โมนที่สำคัญช่วยในการหลั่งน้ำนมของคุณแม่ได้ค่ะ ข้อ สาม คือดูด ต้องดูดกระตุ้นเต้าบ่อยๆนะคะ เวลาที่แนะนำก็คือทุก สาม ชั่วโมงค่ะ และนอกจากนี้ก็มีเคล็ดลับในการดูดกระตุ้นหรือว่าการปั๊มเทคนิคเล็กๆมาฝากในคลิปหน้าตามไปดูกันค่ะ